สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอฟซี
แมวไม่แพ้ท้อง
อันนี้เสียงแมวนะคะ เสียงเอ้ย เสียงแม่นะคะ ขอโทษขอโทษค่ะ เสียงแม่เสียงแม่ อันนี้นะคะก็เป็นซูเปอร์แมนแมวนะคะนี่ซูเปอร์แมน ไอรอนแมนนะคะกับซูเปอร์แมนเนอะนี่ ทุกคนจะให้ทุกคนเห็นกันให้ชัดๆเลยนะคะ ว่าน้องคาเมลนะคะปีนแทบจะลงคลองอยู่แล้ว เพราะว่าคลองนะคะ มันก็
ตัวหนักขึ้นเนี่ย
ดินมันก็ทรุด นี่นะคะดินน้ำมันลดนะคะว่าเขา เอาวิทน้ำเข้านาเนอะ
น้ำเข้านาแล้วเข้าบ่อนะคะ
ค่ะนี่นะคะแม่กำลังยกยออยู่เอ้ยยกยอ ทุกคนดูได้ปลาแต่ว่า ฉันแบบไม่ถึง
เล็กค่ะ
นี่ทุกคนได้ปลาเพียนด้วยอ่ะน้องน่ารัก เอาคาเมลยังเอาเอาเอาก้อนไปวางไว้ตรงนั้นอีกโอ้ย อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวสำหรับ น้องแมวนะคะ นี่ก็เป็นไอรอนแมนนะคะ นั้นแค่นี้กันนะคะสำหรับ คนที่อยากติดตามนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะ
ก็ไม่แพงว่ะ สามเดือนร้อยร้อยห้าสิบกว่าบาท
ถ้า ติดตามได้นะคะก็ติดตามเลยนะทุกคน
ยังไม่ได้กดตังค์
สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
มีตังค์ติดตัวอยู่สามสองบาท
บ๊ายบาย นี่ดูน้องคาเมลนะคะนี่ถือ mini heart ให้ดูเลย บ๊ายบายนะคะทุกคน รักนะจุ๊บจุ๊บ